อ่าสวัสดีค่ะ คุณเอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงจบไหมคะ ตลาดถอยลงมาวันนี้นะคะ
ครับ ก็เป็นสรุปก็คือตลาดเลือกที่จะเป็น sideway นะครับ
อ่าค่ะ
การปรับตัวขึ้นมามันก็เป็นเป็นขึ้น X นะครับที่มีสามคืนแล้วก็ยังไม่ทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดที่เป็นแถวบริเวณกรอบบนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าจะต้องจะต้องพักเป็น เอ บี ซี ชุดหนึ่งหรือว่าในภาพมันเป็น sideway ก็จะลงมาที่กรอบล่างครับพี่ก็คืออยู่ที่แนวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะฮะที่เป็นที่เป็นกรอบล่างก็มอง target เบื้องต้นตรงตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าอยู่มันก็จะวกกลับขึ้นมาใหม่อีกนะฮะ
ค่ะ
ส่วนด้านบนระยะนี้ก็คงจะเป็นแนว หนึ่งหกหกศูนย์ นะนะครับ ที่จำกัดการการดีดตัวไว้ครับผมก็สรุปเป็นเป็นพักตัวก่อนครับพี่
ค่ะ อืม
แล้วก็ target ก็คือแถวกรอบล่างที่บอก
ค่ะ อืมตอบล่างเนาะส่วนซีรีส์
ครับ
S นี่ปิดไปยัง short เมื่อเช้า
ก็ยังยังถือไว้อยู่นะครับถ้าถ้าเซ็ตอยู่ที่ประมาณหนึ่งหกถ้า
อืม
low เดิมหนึ่งหกสามห้า low ระยะสั้นเดิมนะครับ ตัวไอตัวซีรีส์ H หนึ่งเก้าเนี่ยมันก็จะจะประมาณสักหนึ่งศูนย์แปดห้าถึงประมาณหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ประมาณนี้ครับพี่ก็รอรอปิดแถวนั้นนะครับ อาจจะพรุ่งนี้น่าจะได้ปิดนะต้องดูตลาดหุ้นต่างประเทศก่อนนะครับ ว่ามันจะพักตัวแล้วว่าเหลือต่อตรงนี้ก็เป็นเป็นการพักตัวก่อนที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับผมฮะ
อืม ค่ะค่ะ โอเค อ่ะ ตลาดก็มีปตทลง เอ โอ ที ซี พี โอ เนาะ หลุดมาเนาะ ตัวใหญ่สามตัวเลย
ครับซี
โดนกด
พี โอ นี่ก็ถ้าเจ็ดสิบแปดบาทหลุดก็ขาย
อ่า อ่า หลุดแล้วล่ะ
ทำกำไรมาก่อน
เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดห้า
อืม ครับ ก็ล็อก profit ขายที่เหลือทั้งหมดนะครับถ้าถามว่าลงมาก็ยังน่าซื้อนะครับ เพราะว่า
อืม
คือในในภาพรวมเนี่ยก็มองระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดอะนะครับ น่าจะได้เห็นผมว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบแค่แบบเป็นเป็น sideway แล้วก็ลงมากรอบล่าง target ที่บอกอะก็เป็นโอกาสในในการซื้อนะครับ ซื้ออะไรก็เอ่อก็พวก Big Cap สามารถซื้อได้นะครับ อย่างเช่นตัวกลุ่มปตทอย่างเงี้ยพี่ก็ปตทก็ได้นะครับเอ่อตัวสผก็ได้ จี ซี ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ หรือเอ่อตัว ซี พี เอฟ ก็มองน่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อเหมือนกันครับผม
ตามต่อเนาะ ซี พี เอฟ
ครับก็สักประมาณยี่หก ลงไปที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าจุดห้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นจังหวะในในการซื้อได้ครับผม
โอเคอ่ะหมดแล้วเนาะของคุณอ๋อง
ครับ
อ่าได้ได้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าของคุณอ๋องได้ช่วงท้ายนะคะก็ตัวใหญ่ที่คุณอ๋องแนะนำถ้าจังหวะตลาดที่ลงมาบริเวณหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์ตัวใหญ่ซื้อได้เลยโดยเฉพาะกลุ่มปตทปตทปตทสผปตท จี ซี แล้วก็ ซี พี เอฟ นั่นเองนะคะ ครบ